สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Happy Nucha อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับคุณหมอรุตนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการรักษาหลุมสิวอีกแล้วนะครับ
ครับ
มีหลายๆคนนะครับสงสัยว่านุชาเป็นหลุมสิวประเภทไหนบ้างครับคุณหมอ
มี Mix Type acne scar คือมีหลายชนิดร่วมกัน
ครับ
ปัญหาที่ชัดสุดตอนนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะ rolling กับ boxcar ซึ่งพังผืดดึงรั้ง
อืม หลุมแบบไหนที่มันแบบรักษายากสำหรับของนุชาเองครับ
ถามว่าถ้าโดยทั่ว ๆ ไปอะหลุมชนิดไหนรักษายากสุดจะเป็นลักษณะคือ boxcar ขอบชัด
ครับ บอก อ๋อ
จะยากสุด แต่ว่าของน้องนุชาตอนแรกสุดเนี่ยนะครับพี่เล่าแบบนี้เพราะของน้องนุชาจะเป็นลักษณะ rolling ตอนแรกพี่ก็เคลียร์ด้วยการใช้
อืมครับ ใช่ใช่
subcision
อืมเจ็บมากตอนนั้น
อ่า เจ็บช้ำด้วยบวมด้วย
ที่ที่เราเซาะเซาะเซาะกันแล้วหน้าบวม
เซาะเซาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่า rolling เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาละของน้องนุชาตอนเนี้ยตอนแรกจะมีความเหนียวแต่ตอนนี้นิ่มขึ้นเยอะละ
อืมครับ
rolling เนี่ยจะเคลียร์ง่ายสุดอาจจะใช้เป็นตัว picosecond laser subcision หรือว่า Infini
ครับ
ที่เราเคยทำกันไป พอตรงนี้เคลียร์เสร็จละของน้องนุชาจะเหลือเป็นลักษณะ ice pick ครับอีก
รูแหลมแบบนี้จิกๆแบบนี้
กับ boxcar ซึ่งจะมีความขอบชัดบางอันถามว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะคือเก็บรายละเอียดละ
ครับ โดยสรุปเลยนะครับนุชาก็ผ่านการใช้เลเซอร์ picosecond laser เนี่ยมา สิบ กว่าครั้ง ก็ประมาณ สิบสอง ครั้งเนาะมีคนสงสัยว่าทำไมรักษาไม่ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วหาย อันนี้มันมันมีเหตุผลไหมว่าทำไมถึงแบบหลายครั้งเกิน
ของน้องนุชาเนี่ย baseline เดิมเนี่ยไม่ใช่ pico อย่างเดียวนะครับ ก่อนนั้นเนี่ยน้องนุชาเนี่ยรักษาด้วยวิธีอะไรมาบ้าง
ใช่ใช่ E-matrix Fraxel E-matrix น่าจะประมาณ
กี่ครั้งได้
สาม ครั้ง Fraxel เนี่ยน่าจะประมาณ แปด Erbium แยก ประมาณ ห้าหก ครั้งเลยแต่นุชาเลือกทำเพราะหน้าอักเสบตอนนั้น
ครับ ต้องบอกว่าน้องนุชาเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างกรณีที่ผ่านการรักษา
มาเยอะมากใช่ครับ
มาเยอะมากใช่ครับ การรักษาหลุมสิวหมอเล่าแบบนี้ การตอบสนองเนี่ยจื้อมันจะเป็นลักษณะนี้
เป็น curve แบบนี้
ดูนะครับเป็น curve แบบนี้อ่าช่วงแรกเนี่ยทำอะไรก็จะดีดี
นี่
ปกติหลุมสิวถ้าเกิดเป็นเคสที่ไม่เคยรักษาเลยนะครับเขาจะแนะนำ ห้าถึงหก ครั้ง แต่กรณีของน้องนุชาเนี่ยมาอยู่ในลักษณะคือช่วงขาที่มันจะเริ่มนิ่งๆละ
อืม
เพราะว่าเซลล์ร่างกายเนี่ยมันจะแบ่งตัวเก่งในระดับช่วงแรกๆ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยบางหนึ่งคือคอลลาเจนที่ลดลงสองพวกเซลล์ไฟโบบลาสที่มันอยู่ในนี้
อืม โอ
มันของนี่คือเป็นชั้น
้
epidermis ชั้นหนังกำพร้าส่วนนี้ก็จะเป็นหนังแท้ลงมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มแบ่งตัวไม่เก่งละ
ครับ ครับ
หมอจะเลยใช้เทคนิคอื่นๆรักษา ซึ่งนุชาเนี่ยใช้ตัว
ครับ
picosecond laser ซึ่ง picosecond laser กับเทคนิคอื่นๆที่เสริมกันเนี่ยก็จะทำให้ผลการรักษาดูดีขึ้นได้อีก
นอกจากหลุมแล้วจะช่วยเรื่องสีผิวแบบผิวใสขึ้นมากมันจะช่วยทำให้รูขุมขนของเราดูกระชับขึ้นด้วย
ใสขึ้น
เพราะว่านุชาเป็นคนมีปัญหาเรื่องแบบผิวมันมาก มันก็จะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างซึ่งมันจะได้แบบหลายทางมากเลยนะครับ
ใช่
เราได้คำตอบแล้วนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องใช้เลเซอร์หลาย ๆ ครั้งก็คือกว่าที่มันจะเห็นผลเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ครั้งแบบที่คุณหมอบอกซึ่งนุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวจริง
ห้าถึงหกครั้งแนะนำ
ๆ เราไม่ได้แสดงเราเป็นเอง นุชาก็สังเกตว่า สองสาม ครั้งแรกไม่ค่อยได้ผล แต่ถ้าสมมติว่า ห้า ครั้งขึ้นไปคนเริ่มทักแบบว่าเฮ้ยผิวดีขึ้น แล้วยิ่งประมาณแบบ ห้า ครั้งเป็นต้นไปแบบ สิบ ครั้งอ่ะคือทุกคนทักเลยว่าเฮ้ยดีขึ้นจริง ๆ แล้วผิวละเอียดขึ้นจริง ๆ ครับ
คือต้องเล่าแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
การรักษาหลุมสิวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ response ของแต่ละคนแล้วก็ความพึงพอใจ
ครับ ใช่ใช่
ของแต่ละบุคคลด้วยที่จริงนะห้าหกครั้งของน้องนุชาที่ดูดูแลกันไปรอบแรกเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างน้อย
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ได้แต่เราสมมุติเราต้องการที่ผิวดูเนียนขึ้น
ใช่ครับ
ก็อาจจะต้องดูแล ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ บางบางเคสถ้าเป็นผิวผู้ชายอะไรเงี้ยแบบเขาแบบอยากโชว์หน้าสดแล้วใสๆสามารถทำได้สิบครั้งยี่สิบครั้งแล้วแต่เพราะมันจะช่วยเรื่องรูขุมขนหรือว่าอะไรเงี้ยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเคสผู้หญิงแบบห้าครั้งแล้วมันสามารถแบบกลบเมคอัพเขาพอแบบนั้นก็ได้มีหลายๆคนที่ตามมาทำแล้วผิวหน้าเนียนกว่านุชาเยอะ
อ่ะใช่ใช่ ใช่ จริงๆของน้องชาตอนนี้ถ้าแต่งหน้าจริงๆก็แทบจะไม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้ว ก็เป็นการตอบคำถามนะคะว่า pico ทำไมถึงต้องทำหลายครั้งนะครับทุกคนน่าจะได้คำตอบกันในคลิปนี้ครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะมีคำถามอะไรเด็ดๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณหมอมาตอบเองนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับอ๋ออย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ใครที่สนใจดูแลผิวรักษาหลุมสิวหรือว่าฉีดโบท็อกฟิลเลอร์อะไรนี้ <laughs> แต่ความจริงคุณหมอเนี่ยแบบเชี่ยวชาญเรื่องหลุมสิวมาก
หลุมสิวแผลเป็นชอบชอบครับชอบ
ใช่ครับ ใช่ใช่ชอบติดตามได้ที่เพจ Dermage Clinic
ดรสุภรุตก็ได้ครับหรือว่าเดอะเดอะแม็ก
อ่าเพจคุณหมอที่เพจคุณหมอเดี๋ยววิชาจะขึ้นลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม